พุทธลำลึกเราลึกถึงพระพุทธเจ้าเก้าวัน
ฝูงข้าได้น้อมสร้างถวาย
สุขมันอยู่ที่นี่จริงๆอันนี้มันเป็นบวชในวาระพุทธลำลึก พระพุทธเจ้าเราบูชาถือว่าเป็นนี้เป็นมาลาเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า แขนสองขาสองหัวหนึ่งเอาขึ้นหิ้งขึ้นพานบูชาพระพุทธเจ้าเก้าวันโอ้เป็นเรื่องยากเถอะว่าสมีหนึ่งเก้ามือหนึ่งเนาะ ก็เลยอยากให้พวกเราเข้าใจว่าพุทธลำลึก ก็เลยอยากให้พุทธทุกคนนะว่า เรานี่ลำลึกถึงบุญถึงกุศลคุณงามความดี ทั้งหลายที่เราเคยสั่งสมมาเลยเอาแขนสองขาสองหัวหนึ่งที่ยังแข็งแรงอยู่นี้ มาเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธองค์
ที่เคารพนอบน้อมต่อคำสอน องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเก่าเป็นกอ เป็นนอหน้าบุญแก้ว เป็นนอหน้าบุญธรรม แห่งทาน ศีล ภาวนา นำพาความสุขใจให้ผู้ข้าทั้งหลาย เป็นศูนย์ร่วมจิตใจ สถานหนึ่งของสกลนคร มีองค์พระใหญ่นาอ่อนซ้อน
ด้วยอำนาจแห่งวิชาของพระพุทธเจ้า วิชาจระนักสัมปันโนสุขโตสุคติไปสุคติตั้งแต่ยังไม่ทันตายเรียกว่ามนุษย์สุข เรามีกรอบขอบเขตเหตุผลของธรรม
ลงปงลงนอเรื่องทุกอย่างอุเบกขาตั้งเป็นกลางปล่อยวางสลาง ลา